เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ฟาดลุคสุดคูลทำเอาสาวใจบาง ว่าด้วยหน้าตาหนุ่มคนนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆสำหรับนักแสดงสายคูลเจษ เจษฎ์พิพัฒน์หวานใจของนางเอกสาววิววรรณรสที่นับวันออร่าความหล่อพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ นอกจากจะด้านการแสดงจะเก่งแล้ว เรื่องหน้าตาหนุ่มคนนี้ก็กินเรียบชนิดหล่อไม่พัก ยิ่งช่วงนี้จะเห็นเจ้าตัวขยันเสิร์ฟหลากหลายลุคหลากหลายสไตล์มากในอินสตาแกรมส่วนตัว แต่ที่ทำเอาสาวๆใจบางร้องกรี๊ดกราดคงจะหนีไม่พ้นลุคสายคูลๆสไตล์เกาหลีที่เห็นแล้วใจละลาย ด้วยหน้าตาที่เอกลักษณ์ดูอบอุ่น โรแมนติกที่ใครเห็นก็ต้องหลงรัก ส่วนเรื่องหุ่นไม่ต้องพูดถึงค่ะ ขนาดใส่เสื้อซิกแพคยังทะลุออกจากเสื้อมาเป็นมัดๆจนติดท็อป 10 เจ้าพ่อหุ่นดีของวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อย โอ๊ยโอ๊ยเห็นแล้วอยากจะเป็นเจ้าของขึ้นมาเลยทีเดียวจ้า แหมแหมงานนี้สาวๆทั้งประเทศต่างก็อิจฉาตาร้อนสาววิวกันเป็นขบวน เพราะว่าได้แฟนทั้งหล่อทั้งรวยทั้งอบอุ่น เพอร์เฟกต์ไปหมดทุกองศาเลย ขอขอบคุณภาพเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว INN News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ